Believe the time is ours forever.
ครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU OriginTHAI patch 9.5.0 นั่นเองนะครับ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน S ที่ 62 แล้วนั่นเองนะครับ โอ้โห เปิดกันมาแน่นานจริงๆ พร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกเพชร1,500,000 แล้วก็แจกบัตรทรูมันนี่ด้วย 300 บาทนั่นเองนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม S ที่ 62 แล้วนะครับผมเปิดกันมาเนิ่นนานจริงสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้อุ้ยโหแสงออร่าตรงนี้อบอุ่นจังเลยเพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นตอนที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นแนวสมดุลครับทุกคนมีเพชรเด้งยินโดนายอยู่ที่ 1 นาทีได้รับ 1,000 diamond นะครับขอยืนแบบรีวิวตรงนี้แล้วกันรู้สึกโรแมนติกดี <laughs> ดูมีแสงออร่าสีเหลืองแบบ อบอุ่นจังเลยข้างดอกไม้สวยงามนะฮะบรรยากาศแบบนี้ใน MU Origin แล้วก็ใน channel ของผมช่องทางเดียวเท่านั้นทุกคนครับ มาเดี๋ยวเรามาดูของจะแจกฟรีครั้งแรกมีอะไรบ้างนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้แจกฟรีนะครับผมอุปกรณ์เริ่มต้นขั้น7บวก15ให้เราทั้งเซตเลยแล้วก็มีอาวุธขั้น8แจกมาฟรีเป็นอาวุธ2มือนะแจกฟรีเลยนะครับแล้วก็มีของอัปเกรดตัวเบื้องต้นหลายอย่างเลยนะครับมีความสำเร็จชื่อเสียง Magic Crystal วิญญาณดาวตาฮีโร่นะครับปีกแรก12จะแจกมาให้เราฟรีนะครับรวมถึงตาประทับ EXP 100 เท่าตัวนี้จะแจกมาให้เราฟรีนะครับสำคัญนะเริ่มต้นนะครับกล่องฉายาแจกฟรีจำนวน5กล่องนะครับเป็นกล่องฉายาเริ่มต้นครับแจกฟรีเลยนะใส่แบบเท่ๆได้เลยนะครับเริ่มต้นมีผลไม้แจกฟรีด้วยนะครับผลไม้100ลูกทุกสีจัดให้เต็มระบบนะครับนี่เป็นไงกินสิครับรอไว้ จัดไป70ลูกนะครับนี่เหลือ30ลูกไว้กินทีหลัง <laughs> อันนี้เป็นกล่องนะครับสุ่มเริ่มต้นนะเป็นพวกกล่องสุ่มปีกชุดแฟชั่นรอยเท้าจัดเต็มระบบนะครับนี่เขาจัดให้เลยนะครับอย่างละ20กล่องแล้วก็มีกล่องสุ่มเครื่องประดับจะแจกมาฟรีจำนวน5กล่องนะครับโอ้โหกระเป๋าไม่พอนะฮะ ของแจกเยอะจัดเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดคลังกันก่อนนี่เป็นไงเมื่อกี้ผมสุ่มได้รับอะไรบ้างเครื่องประดับยันสุขภาพนะครับโอ้โหช่วงนี้ต้องการเลยยันสุขภาพฮะต้องการสุขภาพมากนะครับอันนี้เป็นอ้อมกอดดวงจันทร์นะครับเฮ้ยเดี๋ยว อุปกรณ์เราใส่ได้แล้วเหรอกินผลไม้ไปเมื่อกี้70ลูกนะยังไม่ได้เกิดใหม่เลยนะครับเฮ้ย แสดงว่าผมใส่อุปกรณ์ได้แล้วนะครับ แม่ monster เริ่มต้นกับบอสเริ่มต้นเนี่ยโดนผมแน่นะครับนี่คือชุดนะครับนี่ผมให้ดูชุดขั้น7นะครับเป็นชุดที่เราลืมกันแล้วหรือยังนะฮะนี่เป็นชุดที่เมื่อก่อนเนี่ยใครใส่ชุดเนี่ยโคตรน่ากลัวนะจะบอกให้สีฟ้าตีบวกให้แล้วนะครับเป็นไง สวยงามมากนะครับเราใส่ชุดแฟชั่นเลยละกันเนาะ แล้วก็มีพวกกล่องสุ่มปีกแฟชั่นนี่รอยเท้าต่างๆนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเนาะ เซิร์ฟนี้แนวสมดุลนะอย่าลืมนะครับแจกของก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับถือว่าแต่งตัวได้สบายใจอะ สบายใจและเลือกชุดกันแบบฉ่ำๆนะครับนี่ ชุดแฟชั่น Miracle นะฮะนี่เป็นไงอันนี้ชุดแห่งขุนพลนะครับอันนี้ชุดอะไรเอ่ยคลาสสิกโอ้โหเยอะมากปีกแฟชั่นก็ใส่ได้เต็มระบบนะครับนี่เป็นไงโอ้วิบวับวิบวับสวยงามนะ <laughs> ดูของแฟชั่นกันแบบฉ่ำเลยนะครับประมาณนี้ของแฟชั่นจะแจกฟรีนะครับแล้วก็มีของอัปเกรดตัวของแรกนะครับเนี่ยเป็นพวกนี้เลยการแลกเครื่องประดับนะทองแท่งถุงช้อปปิ้งพูดแจกฟรีเหมือนกันนะ2ตัวสัตว์เทพพยัคฆ์ขาวตัวนี้พลังอยู่ที่ 4,000 4,000 บวกๆนะครับเนี่ย2ตัวฟรีออฟ5ไม่มี lucky โชคนะครับจัดให้เต็มระบบของแรกก็จะมีพวกนี้นะครับแลกสัตว์คงสัตว์คีนะเนี่ยแลกประดับนะแลกพูดนะครับ แล้วก็แลกพวกอาวุธต่างๆของแฟชั่นนะครับนี่ประมาณนี้เลยของจะแจกฟรีครั้งแรกใน MU Origin Thai นะฮะนอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีเป็นพวกกิจกรรมในค้าเพิ่มเติมให้เราเข้ามาร่วมสนุกจะแจกมาฟรีด้วยนะครับนี่เป็นกิจกรรมค้าเริ่มต้นนะครับทองแท่งถุงช้อปปิ้งจะแจกมาฟรีเริ่มต้นอันนี้เป็นแจกเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะฟรีไปอีกนะครับไอเทมพระอาทิตย์อีเวนต์ไอเทมการแลกอันนี้เป็นการแลกฉายา VIP นะครับแล้วก็ของอัปเกรดตัวหินแกนเวทฟื้นสตินะครับแล้วก็เป็นของแลกนี้แลกอาวุธแฟร์ชุดแฟร์นะครับรอยเท้าต่างๆนะครับเทศกาลล็อกอินในเซิร์ฟเวอร์ครับได้รับเป็นคริสตัลสร้างคริสตัลกันแตกนะครับเหรียญทองวิเศษนะครับเป็น diamond แบบผูกติดด้วยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย 4,000 คูณ 500นะครับเยอะไหม ยังเยอะนะครับต่อไปเป็นกิจกรรมอีเวนต์เทศกาลรวบรวมในเซิร์ฟเวอร์ครับเก็บผสมของต่างเอามาแลกของอัปเกรดตัวละครเกือบทั้งหมดอะรวบรวมอยู่ในนี้เลยนะครับคือกิจกรรมสำคัญนะตัวนี้สำคัญมากๆเลยเริ่มต้นเนี่ยเราต้องดิ่งมาตรงนี้เลยทุกคนฟาร์มของมาแลกนะอัปเกรดตัวละครต้องตรงมาตรงนี้เลยนะครับต่อไปของพรีเมียมนะของพรีเมียมแน่นอนครับสายเติมเงินนะฮะก็ตรงมาทางนี้นะตรงมาทางนี้แลกของ VIP นะครับแลกยันแลกเพชรแลกบัตรรายเดือนแลกของ VIP ของแฟชั่นยันป้องกันตัว นะครับยันป้องกันตัวระดับสูงนี่สูงสุดอยู่ที่ขั้น 80 ตัวนี้บวก buff ค่า HP 200% ใส่เข้าไปเนี่ยพลังเด้งขึ้นมา 4 ล้านนะแบบโกงๆไปเลย <laughs> โปรโมชั่นเติมเงินทุกวันได้รับเป็นของแรกนะครับหลักๆนะแต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่อาวุธทูตสวรรค์นะครับคือไฮไลท์นะฮะที่ได้เราแบบโอ้โห อลังการนะครับเนี่ยอาวุธทูตสวรรค์อาวุธที่โหดอ่ะดูแล้วมันของเติมอะไรอย่างนี้โหดอ่ะเติมเงินสะสมเป็นของแรกเหมือนกันซะส่วนใหญ่นะครับแลกของ VIP เติมเงินสะสมวันก็เป็นของแลกอัปเกรดนะครับแต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่พูดเติมเงินครบติดต่อกัน 5 วันจะได้รับเป็นปีศาจจอมเหวี่ยงนะครับตัวนี้เป็นผู้ระดับพรีเมียมนะฮะสายเติมเงินจะรู้ดี นะครับแล้วก็สัตว์ขี่พรีเมียมนะได้รับไปเลยใส่แล้วรู้เลยว่านี่คือนายเทพถู <laughs> อันนี้เป็นราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์ครับทุกคนได้รับของ rare ที่สุดนะฮะนี่ปีศาจควีนใครอยากจะครอบครองไหมตัวนี้หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ครอบครอง1คานะครับท่านเดียวเท่านั้นนะใส่แล้วรู้เลยว่าโอ้นี่ นั่นนายใช่ไหมอ่ะราชาเติมอันดับที่1นะเดินมาแล้วอะไรเงี้ยปีศาจควีนนะฮะพูดที่มีค่า option full option ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ นะครับต่อไปโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวของแรกกับของอัปเกรดเนาะเป็น choice กิจกรรมแรกนะครับอาวุธแฟชั่นนะครับนี่อาวุธแฟชั่นแบบ VIP ชุดแฟชั่น VIP มีให้เลือกแลกหลาย choice หลายประเภทหลายชนิดมาเลือกแลกได้ตามใจเราเลยตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยนะครับนี่รวมถึงปีกแฟชั่นรอยเท้า VIP นะครับฉายา VIP นะครับมีให้แลกทั้งหมด4 choice ทุกคนจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็ยังมีแบบฟาร์มด้วย แบบฟาร์มก็มานะครับนี่เอาใจสายฟาร์มกันหน่อยนะครับเนี่ยมีให้แลกเหมือนกันชุดแฟชั่น ปีกแฟชั่นนะครับมีให้ครบเลยนะครับฟาร์มกันแบบจุกๆนะนี่อาวุธโจมตีก็มีนะเป็นอาวุธระดับสูงนะครับก็มี option แตกต่างกันไปรวมถึงชุดป้องกันด้วยคล้ายๆโยกังอ่ะตัวนี้เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจนะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวใน MU Origin Thai นะครับนี่พวกชุดป้องกันอาวุธโจมตีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีภูตนะครับแรกนะภูตก็ มันจะเรียงลำดับง่ายไปยากล่างสุดจะตัวโหดที่สุดนะครับนี่ตัวนี้เลยจอมโหดนะปีศาจจอมโหดนะครับสจีเหมือนกันนะครับสามารถแลกได้เราก็แลกได้นะ ฟรีนะครับ2ตัวนะแลกได้เลยนะครับต่อไปเป็นหีบสุ่มฉายานะครับตัวนี้ก็เป็นฉายากล่องฉายานั่นแหละนะครับมีทั้งหมด15กล่องก็มาแลกได้ไปอัปเกรดตัวละครได้นะครับใช้จ่ายสะสมกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นใน choice ข้างล่างนะครับนี่ราชาใช้จ่ายได้รับอาวุธทูตสวรรค์ด้วยนะใครได้แบบ ใช้จ่ายหนักๆนะ <laughs> จะได้รับอาวุธทูตไปอีกหนึ่งช่องทางหาอาวุธทูตนะตัวนี้ออฟ2นะครับขั้น8เลยอันดับที่1ใช้จ่ายเยอะรับไปนะครับแล้วก็มอบของขวัญราชามอบของขวัญนะครับราชารับรางวัลแย่งซื้อบาบอเทศกาลเท่าตัวต่างๆนะครับสวัสดิการต่างๆนี่คือกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นข้างล่างนะครับกิจกรรมเทศกาล นะค่ะในเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ MU Origin Thai กับเอสแมของเขานะคอมิวห้ามพลาดนะครับใครชื่นชอบลูกเล่นไลฟ์สไตล์แบบนี้บรรยากาศมิวคลาสสิกไม่มีที่ไหนแล้วนะครับก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้ใครชื่นชอบลูกเล่นแบบนี้นะครับคลาสสิกนะดั้งเดิมนะฮะแนวสมดุลแจกหนักบักน้อยเล่นยาวๆของ drop ฟาร์มกันฉ่ำมันๆแลกของกิจกรรมในคาได้ประมาณนั้นนะครับท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมเลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ